ในพระธรรมแมทธิว บทที่สิบแปด ตั้งแต่ ข้อที่หก อันนี้ฉบับ เวอร์ชัน สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง เป็นชื่อเรื่องว่าการทดลอง ให้ทำบาป แต่ถ้าใคร ทำให้ผู้เล็กน้อยเหล่านี้คนหนึ่ง ที่วางใจในเราหลงผิดไป เอาหินโม่ก้อนใหญ่ผูกคอคนนั้นแล้วถ่วงเขาเสียที่ทะเลลึกก็จะดีกว่า วิบัติแก่โลกนี้ ที่ทำให้มีการหลงผิด การหลงผิดย่อมจะต้องมี แต่วิบัติจงมีแก่คนที่ ทำให้เกิดการหลงผิด ถ้ามือหรือเท้าของท่านทำให้ท่านหลงผิด จงตัดทิ้งเสีย การเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์ ด้วยมือและเท้าด้วนหรือพิการ ยังดีกว่า มีสองมือสองเท้าแต่ต้องถูกทิ้ง ในไฟซึ่งไหม้อยู่เป็นนิจ ถ้าตาของท่าน ทำให้ท่านหลงผิด จงควักออกทิ้งเสีย การเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์ด้วยตาข้างเดียว ยังดีกว่ามีสองตาแต่ต้องถูกทิ้ง ในไฟนรก เพราะฉะนั้นพระเยซูคริสต์ทรงเห็นถึงความสำคัญ พระเยซูคริสต์ได้ทรงตรัสในข้อที่เจ็ด นะครับ นั่นก็คือว่าการหลงผิด ย่อมจะต้องมี ในกลางข้อ ข้อเจ็ด แมทธิวบทสิบแปด นะครับ ฉบับอมตะธรรมร่วมสมัยบอกว่าถึงแม้ สิ่งเหล่านี้ต้องเกิดขึ้น แต่วิบัติ แก่ผู้ที่เป็นต้นเหตุ ให้สิ่ง เหล่านี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นต้องระวัง คำตรัสสอนในมัทธิวบทที่สิบแปด การทดลองให้ทำบาป เราต้องเพียรพยายามอย่างมาก เพื่อที่จะเป็นพระพร ให้กับคริสตจักรให้กับประชากรของพระเจ้า อาเมน แมทธิวสิบแปด ข้อที่สิบถึงข้อที่สิบสี่ อันนี้เป็นเรื่อง คำอุปมาสอนเรื่องแกะหาย พระพี่น้อง เข้าใจในเรื่องแกะหายนี่ แต่ อยากจะขอพูดถึงข้อที่สิบสี่ ขอสรรเสริญพระเจ้า ในฉบับสองศูนย์หนึ่งหนึ่ง เวอร์ชัน มัทธิวบทสิบแปดข้อที่สิบสี่พระบิดาของพวกท่านผู้สถิตในสวรรค์ ก็ทรงเป็นอย่างนั้นแหละเป็นอย่างนั้นแหละ คือเป็นแบบไหน ข้อที่ สิบสาม เป็นคำตรัสของพระเยซูคริสต์เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า ถ้าคนนั้นพบมันพบแกะที่หลงหายนะ เขาจะมีความเปรมปรีมากยิ่งกว่าที่มีแกะ เก้าสิบเก้าตัวที่ไม่ได้หลงไปนั้นพระบิดาของ พวกท่าน ผู้สถิตในสวรรค์ก็ทรงเป็นอย่างนั้นแหละ คือพระองค์ทรงเปรมปรีอย่างมาก พระองค์ไม่ทรงประทานให้ผู้เล็กน้อยเหล่านี้สักคนหนึ่งพินาศไปเลย และเราพบ ในลูกาบทที่สิบห้าที่บอกว่าทูตสวรรค์พากันชื่นชมยินดีมาก เมื่อคนคนหนึ่งกลับใจใหม่ อาเมน ทั้งสวรรคสถานทูตสวรรค์ทั้งหมดพากันเปรมปรีพากันสรรเสริญพระเจ้า เพราะคนบาปคนหนึ่งกลับใจ เชื่อวางใจยำเกรงในองค์พระผู้เป็นเจ้า อาเมน สรรเสริญพระเจ้า ตรงนี้มีความสำคัญมาก เพราะฉะนั้น การทดลองให้ทำบาปการที่เกิดขึ้นการหลงผิดมันทำให้ ประชากรของพระเจ้า จากชีวิตนิรันดร์ไปสู่ความพินาศ เพราะฉะนั้นเรื่องสำคัญมาก พระเยซูถึงตรัสสอนเรื่องนี้ และพระเจ้าพระเยซูต้องการให้คนของพระองค์ที่จะระแวดระวัง ให้เป็นแบบอย่าง ไม่ให้เป็นหินสะดุด คริสเตียนบางคนนี่ มีเรื่องร้อยแปด ชวนให้ถามคำถาม ชวนให้สะดุด โอ้คนนี้เขาออกมาเป็นพยานเนี่ยเขาเป็นพยานเพื่ออะไร โอ้เขาเป็นพยานเพราะว่าเขาต้องการบอกว่าพระเจ้ารักเขา โอ้พระเจ้ารักเธอคนเดียวเหรอพระเจ้าก็รักฉันยาก คิดในใจ แล้วมีคำถาม เพราะฉะนั้นเราต้องที่จะเอาชัยชนะมารร้าย เราต้องที่จะ จะพูด หรือจะกล่าวพระคำพระเจ้าหนุนใจชูใจ หรือจะพูดอะไรเราต้องพึ่งพระเจ้าขอพระเจ้าทรงประทานถ้อยคำคำพูดให้กับเรา อาเมน นะครับ พระธรรมยากอบสอนเรื่องคำพูด เพราะฉะนั้น เราต้องสำคัญ ในเรื่องของคำพูด ลูกาบทที่สิบเจ็ด ข้อสามจงระวังให้ดี ถ้าพี่น้องทำผิดต่อท่านจงเตือนเขา และถ้าเขากลับใจแล้วก็จงยกโทษให้ แม้เขาทำผิดต่อท่านวันหนึ่งถึงเจ็ดครั้ง และเขากลับมาหาท่านทั้งเจ็ดครั้งนั้นและบอกว่าฉันกลับใจแล้วจงยกโทษให้เขาเถิด มัทธิวบทที่สิบแปด ข้อที่สิบห้า นะครับ หากพี่น้องของท่านคนหนึ่ง ทำผิดต่อท่าน จงไปหา และชี้ความผิดต่อเขาสองต่อสองเท่านั้น ถ้าเขาฟังท่านท่านจะได้พี่น้องคืนมา สิบหกแต่ถ้าเขาไม่ฟังท่านจงพาอีกคนหนึ่งหรือสองคนไปด้วย เพื่อให้คำพูดทุกคำได้รับการยืนยันด้วยปากของสองสามคนเพื่อทุกคำจะเป็นหลักฐานได้ สิบเจ็ดถ้าเขาไม่ฟังคนเหล่านั้นจงไปแจ้งต่อคริสตจักรถ้าเขายังไม่ฟังคริสตจักรอีกก็ให้ถือว่าเขาเป็นเหมือนคนต่างชาติ หรือคน เก็บภาษี